ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แมท ภีรนีย์เสี่ยงซ้ำรอยอดีตเมียแอฟ ทักษอรหลังคำทำนายไม่มีวันได้แต่งงานสงกรานต์ เรียกได้ว่าคบหาดูใจกันมาตั้งนานแล้วแต่ยังคงมีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากสำหรับแมท ภีรนีย์คงไทยและสงกรานต์เตชะณรงค์และขณะนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสาวแมทนั้นยังคงเจอดราม่าแบบรัวๆเพราะไม่ว่าจะทำอะไรเจ้าตัวก็มักจะโดนเหน็บหรือโดนแขวะอยู่เสมอแต่สาวแมทเองก็คงสตรองไม่ออกมาตอบโต้แต่อย่างใด ล่าสุดทางด้านเอมมี่อมลวรรณหรือเอมมี่แม็กซิมหลังได้หันมาดูดวงอย่างเต็มตัวได้พูดถึงคู่ของสงกรานต์เตชะณรงค์และแมท ภีรนีย์ว่า ดวงพี่สงกรานต์เป็นดวงที่ควรอยู่คนเดียวมากกว่าคงไม่ได้แต่งงานเพราะถ้าแต่งแล้วจะมีปัญหาชีวิตแน่นอนจากที่ไม่เคยมีมันก็จะมีปัญหาเข้ามา ดวงของเขาเรียกว่าดวงเจ้าพระยาก็คือคบไปเรื่อยๆเหมาะกับการอยู่คนเดียวถ้าฝืนแต่งเหตุการณ์มันก็จะเหมือนครั้งแรกที่เขาแต่งไป